เซิลยูไนเต็ดนะครับ
ถ้ายังทนคิดถึงไม่ไหวก็ดูอาบูบากากามาร่าอดีตดาวเตะฟูแล่มไปก่อนวันนี้ลงสนามเป็นตัวจริงด้วยเกมเริ่มนะครับราชบุรีในชุดเสื้อส้มกางเกงขาวนะครับ
ครับ นี่ก็เอาแต่ว่าตัดมา
เอาตัดมาโอ้โห มาร่าทำประตูขึ้นนำเลยครับให้กับพลังการ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์
สิบเจ็ดนาทีครับ อู้พลังการครับทีมน้องใหม่ครับได้ประตูขึ้นนำแต่ว่าเดี๋ยวดูจุดเริ่มต้นครับว่าเป็นมายังไงครับเพราะว่าตัดกลับมานี่ครับชาร์จจ่อๆเลยนะครับไม่มีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วยนะครับ
ลูกฟรีคิกนะครับของพลังการ เปิดลูกหนีเข้าไปเอ้าดีดโอ้โห บอลมันหลุดข้ามคานออกไปแบบเฉียดฉิวเลยนะครับจังหวะนี้
น่าจะมีเช็ดคานนิดนึง
โขกตั้งมาจังหวะนี้แต่งแล้วเปิดเข้าไปโดยสุพรและได้มงเอาละครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหได้ประตูขึ้นนำจะได้จากมูตอมโบนะครับขอไปครับตีเสมอหนึ่งหนึ่งเปิดลูกนี้เข้าไปไม่ดีแล้วก็จังหวะจะสวนไม่ได้ราชบุรีได้บุกต่อหานะครับเคอแรนให้แต่ว่ามีผู้เล่นนอนเจ็บอยู่ลองซัดโดยอีสานแล้วก็เอ็นจีว่าโอ้โห ราชบุรีแซงนำหรือเปล่าไม่ได้ครับโอ้โหล้ำหน้า
อู้จังหวะที่มาร่าเนี่ยเจ็บนะครับแล้วก็ทางฝั่งราชบุรีเล่นต่อนะครับประตูนะครับเป็นจังหวะล้ำหน้าของเอ็นจีว่าครับ
เส้นสองสีเนี่ยมันก็จะเป็นสีตามสีเสื้อแหละครับ
ครับ
ให้ได้เห็นนะครับว่าเส้นไหน อีกสานโดน เอาครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับโอ้โหนึกว่าเป่าให้เป่าก็เป็นทางราชบุรีนะครับที่เปิดบ้านเสมอกับพลังการไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
นะ ก็แบ่งกันไปทีละหนึ่งคะแนนนะครับสำหรับฟุตบอล บี วาย ดี ซี ไลออนซิกลีก